ทุกคน วันนี้มากิน ข้าว ปลาทู น้ำพริกกะปิ อร่อยนะคะ มีผัก ชุบไข่ทอดแล้วก็มีปลาทู แล้วก็ จะมีมะเขือเปราะสีม่วง ก็ลายๆแล้วก็มีแตงหน่อยนะคะแล้วก็ น้ำพริกกะปินะทุกคน ได้จ้ะ ลูกชายซื้อมาฝาก ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา นานๆจะทำถ้าทำก็จะเป็นพวกน้ำพริก มาทานด้วยกัน ขออนุญาตวาง มัน วางก็มองไม่เห็นเนาะ <laughs> โอ้ย เอเตอร์ น้ำพริกกะปิ กินอันนี้ เป็นเป็นผัก อันนี้น่าจะเป็นมะเขือค่ะมะเขือมะเขือชุบไข่ทอดวันวายชอบนะคะแต่ว่า กินกับน้ำพริกกะปิจะอร่อย คำแรกก็คือมะเขือ ทอดมะเขือชุบไข่กับน้ำพริกกะปิ วันนี้อร่อย อาหารนี้ชอบมาก ชอบกินค่ะทุกคนว่า ครั้งแรก อยาก อันนี้คือปลาทู ปลาทูสักคำ ทูสักคำ อืม อร่อยค่ะทุกคน มันเข้ากันเนาะ มะเขือเปราะ จิ้มจิ้มใช้มือ <laughs> ขออภัย ไม่เยอะ ชะอมไข่ก็มีค่ะ ชะอมไข่ก็อร่อย อืมอร่อย แกงค่ะ มะเขือม่วง แต่ว่ามะเขือม่วงมันจะเหนียวเหนียวกว่า มะเขือลาย อืม กรอบอยู่ค่ะไม่ไม่เหนียวเท่าไหร่พอกินได้ ชะอม ชุบไข่ทอด เมนูแบบว่า เขาเรียกเมนูอะไรนะ น้ำพริกกะปิ ปลาทูผัก ผักชุบไข่ทอด <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกแบบไหน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกวันสบายด้วยนะ